สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ เที่ยงเที่ยงแบบนี้คุณผู้ชม ผมมีส้มตำแล้วก็ไก่ย่างนะครับ แล้วก็ขาหมู
ดับร้อนหรือว่าเพิ่มความร้อนพี่เกม
อันไหน
เนี่ย
เพิ่มความแซ่บครับผม เพิ่มความแซ่บให้กับร่างกายครับมาช้อน
ร้อนนะ
นี่นี่หนังหนังหนังปองเรายังมีอยู่นะครับ
เอาก่อนเลย
ผมเหลืออีกนิดนึงนะครับ ผมหนังปอง
ผมเอาอันนี้ก่อนเลยเนี่ย
ส้มตำกันเลยก็ได้นะส้มตำอย่างเด็ดเลยเด้อวันนี้
โอ้ ย แค่สีก็น่ากินแล้วอ่ะ
น้ำปลาร้าแบบนัวมากคุณผู้ชม
อืม
อ่ะน้ำมันแดง
เบา มันยังไม่ตาย
จะได้น้ำปลาร้าวันนี้
สุดยอด
สุดยอด
โอ้โหเอามาห้าไม้กันนะ
อือฮึ
กลิ่นไม่เหมือนเดิม อร่อยแบบ กลิ่นหอมมากเลย
เที่ยงมันร้อนมันไม่กินอะไรคุณผู้ชมไม่อยากกินแต่ของแซ่บ
ข้าวนี่อย่าพูดถึง ข้าวอย่าพูดถึงเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวอะไรอ่ะ
อืมข้าวไม่อยากเลยเนาะ
ใช่ มันจะแบบว่าหิวจะเปรี้ยวหิวจะเผ็ดอ่ะ อากาศร้อนอ่ะ
อืม โห
นี่กินยังไงเนี่ย
ชีกชีก
อืม นี่แหละได้แล้วหนึ่งชิ้น
กินได้ก่อนฉีกได้อยู่ นะน้อง มาครับคุณผู้ชมส้มตำแซ่บๆด้วยกันครับผมวันนี้มาเลยครับผมไม่ได้กินส้มตำนี่หลายวันนะครับผมนึกอยากแล้ว มีทั้งไก่มีทั้งหมูครับวันนี้
เอาไว้
มาฉีกพี่สักตอนหนึ่งชิมก่อน
โอ้โห นุ่มเลย
นุ่มเหรอ
นี่เอาไป ต้มมาใช่ไหมพี่เอ็ม
ต้มต้มให้เปื่อยแล้วก็มาย่าง
น้ำตุ้ยเลยอ่ะ
อ่านี่
เหนียวไหม
นี่เยอะแยะเอาคุณผู้ชม ช่วยกินครับผมส้มตำวันนี้นี่ ฉีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมเนื้อเนื้อเนื้อ
นั่งบานัด โต๊ะตำ
ละ
อุ้ยร้อนอยู่เลย เอาฉีกทีเดียวมันจบจบ
<laughs> ผมถึงให้จีกเองอุ้ย
เออฉีกทีเดียวมันทีที
โอ้โห
ลุยเลยครับผมใครกินอย่างลุยเลยเด้อ
โอ้
มาเด้อมาเด้อคุณผู้ชมมาเด้อนี่นี่
ทำแหละเลยนะวะเนี่ย
มาเลยนี่เต็มอ้ายะเลยครับผม โอ้หนังหมู
ขาหมูกรอบ
ก็ถ่ายอยู่หนังหมู
ลำเลย แม่เจริญอาหารน้ำอากาศอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ไปเก็บชะอมคุณผู้ชม ชะอมแบบหนามคมมากมันหน้าแล้ง หนามยังแข็งเลย ฝนไม่ตกนะครับผมถึงจะถึงจะเข้าหน้าฝนแต่ฝนบ้านเราไม่ตกนะคุณผู้ชม
แต่หน้าฝนนี่ทรมานที่สุด
ทำไม
มันร้อนอะ <laughs> ฝนบ่มีเลยอ่ะมีนิดเดียว
อะไรโยอะไรนะเขาเรียกว่านะ
อะไรโยโย่เนี่ยผมลืมชื่อเหมือนกันอะ
โยโย่เนี่ยคุณผู้ชม ทำให้ฝนไม่ตกอ่ะ
<laughs>
ทำให้แรงอ่ะ โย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 ่นี่แหละคุณผู้ชมทำให้ฝนไม่ตก
โยโย่ แม่สุดยอด ส้มตำอร่อย
ช้อนก็ไม่ลืม
นี่ใครอยากหน้าสาวหน้าหน้าขาวหน้าใส ไร้สิวนี่เลย
วันนี้ใส่สองอย่างเลยคุณผู้ชมราชินีแล้วก็ มะเขือเทศใหญ่ ว้าย มีทั้งหนังหมูหนังไก่ หนังวัว แล้วสามหนังเลยนะวันเนี้ย
หนังนี่กรอบสุด
ก็อ่านดีเลย หลาล่ำกับแก้ม
เนื้ออร่อย
เหรอ
แบบ มันสู้ฟันมากเลย
อืม ร้อน
อ่า
ครึ่งวันอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมผมทำอะทั้งต้มทั้ง ย่างนะครับผม
กว่ามันจะสุกนะ
เมื่อเช้าพี่ที่พี่ทักไปถามว่าไปเล่นน้ำไหมมิกมา คราวนี้ กะว่าจะไปแล้วแต่มิกกลับรีบกลับ
ผมยังไม่ตื่น
อือหือ สิบโมง
<laughs> คือตื่นตื่นมาตอนเช้าแล้วก็หลับไปอีกรอบ
ว่าแล้ว หนึ่งชั่วโมง มันต้องหลับแน่เลย
ตื่นมาตอบแชทสาวแล้วก็หลับอีกรอบ
ดูเอาเถิด
<laughs> ก็มันงงเงีย รับเลย
เศรษฐีตื่นเช้าจะจกตื่นสาย
สิ่งคือยังไม่ได้กัดเลย
นี่ไม่ไกล
<laughs>
เศรษฐีเขาจะตื่นตีห้ายาจกเขาตื่นเอ้ยตื่นเที่ยง เลือกเอาจะเอาจะเป็นเศรษฐีหรือเป็นยาจก
คือ จะเป็นยาจกจะเป็นเศรษฐียังไงเขาก็ไม่ได้ชอบผมหรอก เขาก็ทิ้งไปเหมือนเดิมอ่ะ นะ แต่ไม่ก็
อืม
<laughs>
ก็สภาพนี่
เอา
ทำตัวเป็นยาจกของเขาทิ้งแล้วนั่นก็คุณผู้ชม
<laughs> ก็เป็นคนเดียวเขายังทิ้งเลย
อืม คนดีมันต้องขยันตื่นแต่เช้าทำงาน ซักเสื้อซักผ้าล้างจานถูบ้านกวาดบ้าน ทุกอย่าง คนดีนี่
พ่อบ้าน
อืมใครก็อยากได้ เหมือนพี่ไหม
ยังไม่มีใครอยากได้ ยังไม่มีใครเอาเลยอ่ะ ก็มีแหละแต่พี่เกมไม่เอาอ่ะ อ่ะ
อืม
คือง่ายคือ จะอีกหลายสิบปีอยู่คุณผู้ชมกว่าพี่เกมจะหาแฟน เนาะ
ก็ไม่ต้องหาประเคนมาแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ไม่ต้องไปหาเขาประเคนให้คุณผู้ชม
ถึงขั้นนั้นเลยวะ
พูด พูดไปก็ นี่ก็
โอ้ยตัวเองอะ
เสี่ยงเสี่ยง
อืมส้มตำล้ำใจนะ
อืม อืม อืมหมู
ไม่มีติเลยส้มตำเนี้ยสุดยอดครบเครื่อง เป็นตำที่แบบว่า <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรนะแต่อร่อย
ใส่ใจก็แซ่บแล้ว
อือหือ
ถ้าคุณผู้ชมมาที่บ้านนะผมจะใส่แบบใส่ทั้งสี่ห้องหัวใจเลยอะคุณผู้ชม ฮะ
พี่เกมเป็นคนที่เซียนทำทำส้มตำอะ ปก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 เสร็จ แต่ถ้าแบบว่าสาวมาก็จะทำนานหน่อย เพราะมันจะนั่งดูเขา ปะ
บอหมัวหานี่ไง
ฮะ
หมัวหายานอนรับใส่ไปเติม
<laughs> อย่างนี้นี่เอง
ข้าวอมมันนี่ หนามคักๆแข็ง
แข็งอ่ะ
หนามอย่างแข็งเลยคุณผู้ชมหนามจะอมมัน มันแตกยอดมามาเจอแรงพอดีไงฝนมาตกชุดนั้นแบบ ชุดหนึ่งแล้วมันแตกมาปุ๊บมันก็ไม่เจอแรงยอดมันก็ไม่ไม่พุ่งไงมันก็เลยแบบทำให้ยอดมันแข็ง
คือดูสีก็รู้เลย
อืม
ถ้ามันแบบอ่อนๆเนี่ยมันจะดูแบบสีไม่ค่อยเข้มไหม
แต่ก็อยากกิน แต่ก็หนามจะแทงปาก
รูดไปทีนึงนี่ไปหมดทั้งราวอ่ะ
อืมรูดไม่ได้รูดไม่ได้
<laughs> ไปหมดทั้งเหงือกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพุงแก้มทะเลอะ อืม มักจะดู
ส้มตำมันแบบว่า ซึมเข้าไปในเลือดอ่ะ <laughs> อืมหมูก็อร่อยมากเลย มันอย่างเต็มหน้าตักเลยนะไอ้ <laughs> ฉีกไว้แล้วไม่กินอ่ะ
แต่กินอะไรหมดอ่ะทุกคน ไก่ตวง
หมูฮะ
ขาหมูอีก
ส้มตำอีก
อืมอืม
<laughs> แบ่งข้าวโพดไหมนั่งดูเนี่ย
โอ้เดี๋ยวให้ให้มากิน จะแรกกะว่าชวนคุณผู้ชมไปเล่นน้ำแล้ว มิกรีบกลับยังไม่ได้ไป
ต่อไปเราจะไปไหนกัน
โน่นแล้วหาดมาดาม
อืม
หาดใหญ่คุณผู้ชม น้ำสวยใสลึก
มีร่มด้วย
หาดน้ำน่าน แต่สวย
โอ้ เหงื่อไหลรัวๆ
อืม
ไม่มีเส้นแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมะนาว
ขับบนนะ ขับบนเสียลงไปเลย อืม น่ะน่ะ มะละกอผมก็เอามาตั้งลูกหนึ่งนะคุณผู้ชมมันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
อยู่ในปากแล้ว
เนาะ ลูกหนึ่งสับมาครับผมเนี่ย มะละกอก็ผมก็โลละสามสิบบาท
เส้นมันไม่เหลือแล้วมีแต่พริกอ่ะ เหลือน้อยเดียว
เออไหนอยู่
อร่อยมากส้มตำ
อ่ะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะคุณผู้ชมเศร้ากันบ้าง อืม นอนเคยอกหักไหม
ก็พูดถึงก็เคย
แล้วร้องไห้ไหมร้องไห้ร้องไห้ในป่ากล้วยอะไรมีไหม
ให้มันปากกล้วยบุกเลยอ่ะ
ผมก็มีคุณผู้ชมอกหัก ตอนนั้นรักเขามาก
จะไปให้ในปากกล้วยบุเหรอ
เอาป่ากล้วยมันอยู่ในก่อเขาบหันดิ เฮ้ยกี่โมงแล้วโอ้โหจะบ่ายหนึ่งแล้วคุณผู้ชมไป เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะผมผมมีธุระไปอีกหลายงานนะครับผมมี อ่าแขกนะครับผมเชิญผมไปงานนะครับ
น้องๆหนูๆ
อ่า
รีบรีบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
อร่อยมาก นะครับ อุ้ย